เป็นหยังวะติคือพากันอวดแต่คนอื่นโพสต์อวดตัวเองแต่นะมันจะได้แพงมีคุณค่าดีอันที่อวดอยู่นี่ของเขาจะแม่ อวดร่ำอวดรวยเหรอเอ้ยมาตอบคอมเมนต์หน่อยสิเป็นยังไงล่ะเดือดดาลเขาซื้อบ้านที่ใกล้บ้านเนี่ยใกล้สนามบินเนาะเพื่อลูกและก็เพื่อโครงการงานเขาโอ้ยดินแดวแดวแดวแล้วยิ่งมาออกรถเมื่อวานนะว่าอวดร่ำอวดรวยเนี่ยแล้วยายจ๋าไปอวดนำเขาเนี่ยว่าสั้นคือบ่อวดของเจ้าของโอ้ยถ้ายายจ๋ามีก็สิอวดอยู่หรอกนะพูดเอาความเป็นจริงก็อวดอยู่ซุมือในแบบของตัวเองนี่แหละนะเดือดอะไรนักหนาโอ้โห อวดรวยแบบนี้ภาษีต้องเข้าวะจี เขามากล้าที่จะเปิดเนาะคิวงานเขา400เกือบ400นะยังมีเพิ่มแล้วก็งานพรีเซนเตอร์ของเขาทำงาน24ชั่วโมงแทบนอนไหมแทบไม่ได้นอนออกจากงานคอนเสิร์ตคิวงานลูกๆต่องานตัวเองขายของตัวเองนู่นนี่นั่นและเพจนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Facebook ใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็เพจค่ายตีสิเอ้ายายจ๋าให้ต่ำๆเลยนะแต่ละเพจเนี่ยหลัก 500,000 เอาละเดือนละ 1.5 ล้าน อย่างสวยๆเลยนะอันนี้พูดต่ำแล้วนะมองสังเกตการแชร์การไลค์ การแชร์ระบบการดูวิเคราะห์นะคะว่าเขาจะได้เงินในเพจสูงขนาดไหนเอาแค่ช่องละครึ่งล้านเลย เปรียบเทียบนะแล้วงาน400คิวของเขาอ่ะพี่น้องการจะซื้อบ้านสดนะ ซื้อรถสดเขาทำได้ คาเฟ่เขาอ่ะรายได้เท่าไหร่แล้วลอยกระฉูดอันดับหนึ่ง ฟินคลับของเขานะกำไรมากกว่า10 ล้านพี่น้องคะไม่กี่เดือน เนาะอันนี้ก็คือชัดเจนคำว่า control เข้าเขาพร้อมอยู่แล้วเพราะเขาเคลียร์อยู่แล้วเขารู้ว่ามีคู่อริเขามีรู้ว่ามีคนจ้องก็เหมือนการโดนแจ้งให้มี control เข้า ฟินแลนด์ของเขานะคะพร้อมรับ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขายืนตัวนี้นะคะแข่งขันกับอะไรเนาะเขาเคลียร์ในหัวใจไม่งั้นเขาเอามาโชว์แป๊บๆหรอกไม่เอามาโชว์แป๊บๆหรอกถ้าเขาไม่เคลียร์ในหัวใจทุกคนไม่ได้เคลียร์ภาษีหรือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นการที่วีดวินเหวี่ยงเขา ว่าเขาอวดนะไม่ได้อวดรวยเขารวยจริงๆแล้วเขาทำได้จริงๆนะซื้อรถเงินสดซื้อบ้านเงินสดเขาไม่ชอบผ่อนเพราะไม่ต้องมาคิดทีหลังถ้าเงินไม่มีเขาก็ไม่ซื้อพอได้เงินมาเขาก็ขยายสรรหาริมทรัพย์ของเขามันไม่ไปไหนนะฮะเห็นไหมลูกๆโตเกียว เอาง่ายๆลูกๆโตเกียวเปรียบเทียบอย่างเบากล้องสาวเจนนี่นะคะเขาก็ได้เดือนละเป็นแสน แค่เพจนะ พินิจพิจารณาขยันขายของเพิ่มอีกรวมไปเท่าไหร่บวกรวมทั้งงานที่เขาออกคอนเสิร์ต อันนี้เคลียร์แบบละเอียดเลยนะเธอทำไมอวดเขาจังเลยเธอรู้ลึกขนาดนั้นเหรอ ก็เห็นผลงานที่เขาวิ่งเซาะๆอยู่ทุกวันแทบไม่มีวันหยุดจากกรุงเทพนะมาถ่ายแบบออกรายการลุยคอนเสิร์ตยามเย็นนะคอนเสิร์ตลูกแยกไปรับคอนเสิร์ตเดี่ยวเริ่มเข้ามานะผลักดันทุกคนเด่นดังเนาะ ไปกันละนาวไม่ได้ไปเด่นไปดังเพียงเขาเพียงคนเดียวนะคะผลักดันเพลงอันไหนดีผลักดันให้ลูกๆเพื่อมีผลงานนะคะและตอนนี้เขาก็รถบัสกำลังออกวันนี้นี่เขาไปแสดง MV เตรียมเปิด เวทีนะ เขาเรียกอะไรนะซีซั่น2ของเรานะคะในไม่กี่วันนี้ก็มวนเกือบเห็นบ่รถเมล์เขาอะนะรถทัวร์ของแท้ทัวร์ใหญ่ที่จะเตรียมออกงานโชว์ในรอบหน้า คิดดู ในหัวใจของความเป็นจริงของผลงานและการงานเงินสะพัดแต่ก็งานไหลเข้ารัวๆแลกด้วยแรงกายแรงใจนะคะเขาไม่ได้มานั่งอยู่เฉยๆแล้วเงินไหลเข้ามาหาเขาโดยที่เขาไม่ทำอะไร เนาะอันนี้ฝากถึงเลยนะกระติ่งแตกทั้งหลายเดือดดาลเปรียบเทียบซื้อบ้านใกล้ บ้านเมียไม่ลืมเมียเก่าไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นสมองวนอยู่แต่เรื่องเก่าอย่าลืมนะว่าเขาทิ้งมาด้วยเหตุผลกลใดยายจ๋าไม่ย้อนรู้ซึ้งอยู่แก่ใจ นะแล้วการที่เขาทำแบบนี้เขาไม่ได้กระแทกใครเพราะเขามีจริงเขาทำได้จริง นะเขาทำได้จริง และผลักดันทุกคนมีเงินมีทองได้จริงแล้วงานยิ่งเข้าเขารัวๆนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส นะคะ นี่ต่างหากคือหัวใจของผู้บริหารหัวใจเพชร สิ่งไหนที่เขาอยากได้ เขามีเงินพร้อมที่จะซื้อผิดตรงไหน ผิดสิผิดใจผิดตับ ผิดว่าอวดผิดว่าเลิศเกินไปผิดว่าดีกว่าคนที่เจ้าของรักผิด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 ตรงที่ดีกว่าได้ดีกว่านะหาเงินได้มากกว่าใช่ป่ะ อันนี้ยายถามนะฮะ <laughs> เนาะเฮ้ย ไปทางไหนก็มีปัญหานะแล้วก็ยิ่งเมื่อวานเนี่ยการที่เข้าไปว่านะคะน้องเบสโอ้โห นะเสียมารยาทมากๆแล้วเปรียบเทียบกับเมียเก่าบอกเลยเม้นนั้นน่ะแสดงความอิจฉาตาร้อนจนแย่แล้วเอาไปเปรียบเทียบคนที่ตัวเองรัก ทำให้คนตัวเองเสียในสายตาคนอื่นนะคะในสายตา คนที่ ทั้งโลกเขามองอยู่เนาะคนทั้งโลกเขามองอยู่ด้วยเหตุและผล ไม่ได้เอาอารมณ์และความรู้สึกของตัวคนเดียวที่เอามาตัดสินในคอมเมนต์ที่เขาตื่นเต้นได้โทรศัพท์ iPhone สีส้มนะในการเนาะ คอมเมนต์นี้ยายจ๋าขออ่านให้ฟังนะคะทุเรศ นางเบลแสดงเกินไปจะรวย ล้นฟ้า เจริญพ่อ แค่ใช้หนี้คิดว่าสวยสิถ้าไม่ได้ครึ่งของ แม่ของลูกเลยด้วยซ้ำนะคะคำนี้ยังดึงไปเปรียบเทียบ คนเรามันคนละคนนะแม่ของลูกอ่ะสวยนะวันนี้อันนี้พูดความจริงมีเงินมีทองไปเสริมไปเติมมาขนาดไหนและเบลก็ยังสวยธรรมชาตินะแล้วเขายังเป็นเด็กแล้วเขาก็เด็กทั้งคู่แล้วก็เป็นเด็กที่มีสมองเพชรหาเงินหาทองได้ทั้งคู่นะคะเด่นแล้วเขาเป็นเพื่อนกัน นะอย่าไปสปอยว่าเขาจะผลักดันคะแนนจะขยับนะคะเขาเป็นเพื่อนกันการทำคอนเทนต์ร่วมกันทำงานร่วมกันการทำแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันก็คือธุรกิจทางนั้นเพราะว่าฝ่ายน้องเบลนี่ก็คือน้องเบสนี่ก็คือเป็นคนที่ เสาหลักของครอบครัวเนาะโอ้เรียกเบลอีกแล้ว <laughs> นะปล่อยไปอย่างนี้แหละน้องเบสนะคะน้องเบสเนี่ย คนเก่งกับการหาเงินนะอินฟูชื่อดัง นะวันปีหนึ่งเดือนหนึ่งเขาก็ได้เป็นหลายล้าน เพราะเขาต่างคนต่างหาแยกย้ายนะคะอันนี้เพื่อนเจอเพื่อนยายจ๋าเห็นเนี่ยฟินเป็นความน่ารักนะขิงต่อขิงเขาเจอกันในสไตล์เพื่อนพี่น้องแต่ก็ทุเรศทุลังขนาดไหนนะเปรียบเทียบแล้วย้อนกลับไปดึงปัญหากลับไปให้คนของตัวเองไม่รู้ตัว เนาะเขาทำอะไรก็ช่างนะเวลาไปหาผู้ชายก็บอกว่าทางโน้นอ่ะมาหาทางนี้ก็อย่างนี้สรุปว่าอะไรก็ได้ไม่ถูกใจแต่บอกเลยว่าเสียดายลึกๆอยู่ข้างในแทนคนของเจ้าของก็ว่านะคะ ถ้าพูดเรื่องความอวดต่างคนต่างก็อวดในแบบของตัวเองอยู่ละ นะในสังเกตไหมล่ะ แต่ก่อนเขาซื้อรถซื้อลาเขาก็อวดเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือเป็น เรียลลิตี้ในชีวิตของเขาเปิดแบบแฟร์ๆไม่ได้ต้องมาแก้ไขกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะซื้อสดก็บอกว่าสดไม่ดอกบอกว่าสดแล้ว อีกทางนึงมาบอกว่าผ่อนทีหลัง บ่แม่นเด้อันเนี้ยเคลียร์ทุกประเด็นแล้วจบล่ำไรแล้วมีดราม่าใหม่ให้เจ้าหยุ่มหัวได้ตลอดเวลาเด้ผญบก็ได้สุดยอดจริงๆ ดราม่าพาปังพารวยนะยิ้มกึ่มเลยแหละที่เจ้าเข้ามาวิดวีนเนี่ย ถึงว่านั่นแหละดึงกระแสดีดี <laughs> ไปแม่เอ้ยภูมิใจลูกชายเฮา